สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งข่าววาไรตี้ทอล์กโชว์ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณทุกครอบครัวทางช่อง 3 Family หรือว่าช่อง 13 Happy Family และคุณผู้ฟังทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 MHz ด้วยนะคะมาเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจกันทุกคืน 4 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่งแบบนี้วันนี้เปิดรายการกันเห็นแล้วนะคะแขกรับเชิญของดิฉันน่าสนใจมากๆเป็นชายหนุ่มอนาคตไกลแล้ววันนี้มั่งคั่งร่ำรวยจาก ความสำเร็จที่เขาฝ่าฟันเขาค้นพบเขาศึกษาเรียนรู้แล้วก็เดินมาด้วยตนเองเลยนะคะ จากวัยหนุ่ม ก็ไม่ได้คิดว่าจะลงทุนเป็นนักลงทุนในตลาดหลักทรัพย์หรือว่าเป็นนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์อะไรนะคะธุรกิจครอบครัวแต่ดั้งเดิมนั้นก็ทำในเรื่องของเสื้อผ้ามีทั้งโรงงานแล้วก็ร้านขายส่งนะคะแต่ว่าหลังจากที่เผชิญกับมรสุมในครอบครัวนับตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องสาวเสียชีวิตจากเหตุเพลิงไหม้แล้วธุรกิจก็ประสบปัญหาในเวลานั้นนะคะคุณกิ๊ตชายหนุ่มผู้นี้กับพี่ชายแล้วก็น้องสาวก็พยายามช่วยกันสานต่อค่ะแต่ปรากฏว่าเขามีมุมมองไม่เหมือนใครในบ้านนอกจากที่จะพยายามสานต่อธุรกิจของครอบครัวเอาไว้แล้วก็ยังค้นพบเส้นทางลัดของความมั่งคั่งร่ำรวยด้วยนะคะวันนี้เขาจะมาบอกเล่าความสำเร็จแล้วก็ให้ทุกคนที่สนใจแนวทางแบบนี้ได้เรียนรู้กันค่ะว่า จากเงิน1ล้านเขาร่ำรวยสร้างเงินให้งอกเงยถึง500ล้านบาทได้อย่างไรดิฉันพูดแบบนี้หลายคนอ๋อนี่ไงเคยอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วนะคะเขาเฉลยไว้ในนี้แล้วค่ะจาก1ล้านเป็น500ล้านผมทำอย่างไรนะคะเล่มนี้โดยคุณ Kitichai Taechangamlert นะคะหรือว่าคุณกิต จากสำนักพิมพ์ Stock Tomorrow แล้วก็มีหนังสือที่เขียนออกตามมาด้วยนะคะจากการถอดรหัสความสำเร็จของตัวเขาแต่ว่าหลายคนอาจจะได้อ่านหนังสือหรือไม่ได้อ่านหนังสือก็ตามวันนี้เขาอยู่ที่นี่แล้วให้ดิฉันถอดรหัสตรงนี้เลยนะคะขอต้อนรับคุณกิตค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะโอ้ตอนหลังนี้ต้องเดินสายบรรยายเลยนะคุณกิตคือคนมาถอดรหัสเยอะมาก
สวัสดีครับคุณหญิงครับ ครับผมครับ ผมคิดว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นผมว่าเป็นสิ่งที่ดีที่แบบสำหรับคนรุ่นใหม่เริ่มสนใจเรื่องการออมเงินแล้วก็การสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองเพราะว่าหลายคนก็คงจะมีความรู้สึกว่า
ค่ะ
ไม่อยากจะทำงานจน อายุ 60 จะเกษียณอยากจะแบบทำงานไปสักช่วงหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะ
อืม
early retire แล้วก็มีเงินเก็บพอสมควรที่เอาไว้เลี้ยงดูตัวเองตอนยามแก่เฒ่าก็เลยเริ่มมาใส่ใจเรื่องการออมเงินการลงทุนอะไรทำนองนี้ครับ
อืม อืม เริ่มปลูกฝังกันในวลีที่ว่าให้เงินทำงาน
ครับ ใช่ครับผม
แล้วก็เกษียณอย่างมั่งคั่งร่ำรวย
ฮะ ครับ
อิสรภาพทางการเงินคำพวกนี้เนี่ยมาในระยะหลังๆนี่เองนะคะคุณคิดแต่ว่าตอนที่คุณคิดเริ่มศึกษาเรื่องนี้เนี่ยตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ครับผม ครับ จริงๆผมเริ่มศึกษาเรื่องพวกนี้ก็ตอนที่ผมเรียนปริญญาตรี
อืม
ตอนเรียนปริญญาตรีผมก็เรียนคณะบริหารธุรกิจ
ค่ะ
เอกการเงินและการธนาคารก็ทำให้มีความรู้เกี่ยวเรื่องการเงินแล้วก็เรื่องทำให้เราก็เริ่มสนใจแล้วก็มาต่อยอดในการตอนที่เรียนโทแล้วก็ตอนนั้นก็เป็นการเริ่มต้นของการลงทุนในตลาดหุ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนั้นคือเอาจริงละแต่ว่าตอนที่ประสบปัญหาในครอบครัวแล้วก็เสียคุณพ่อคุณแม่กับน้องไปตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะ
ครับ ครับผม ครับ ครับผม ครับ 12 ขวบครับ
12 ขวบตอนนั้นเห็นภาพอะไรคิดถึงอนาคตขนาดไหนคุณคิดตอนนั้น
คือตอนนั้นอาจจะไม่ได้คิดถึงอนาคตคิดถึงว่าแล้วเดี๋ยวชีวิตที่เหลือต่อไปเนี่ยจะทำยังไงเพราะว่าคุณพ่อก็ไม่อยู่คุณแม่ก็ไม่อยู่แล้ว
จะอยู่ยังไง คือรายได้หลักของครอบครัวในตอนที่เรียนมัธยมตอนนั้นนี่คือโรงงานเสื้อผ้า
ครับ กับร้าน
กับร้านเสื้อ
ค้าส่งสองอย่างนะครับก็พอไฟไหม้ปุ๊บก็
อืม
ร้านตัวโรงงานก็เลิกทำไปเลยเพราะว่าเครื่องจักรนี่โดนไฟไหม้หมดเลย
อืม
แล้วก็ตอนนั้นผมก็อายุ12 ขวบเองแล้วก็พี่ชายก็อายุมากกว่ากันไม่เยอะมันก็ไม่สามารถที่จะมาคุมโรงงานสมมติถ้าทำใหม่ก็คงจะคุมดูแลไม่ไหว
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าร้านค้าพอเปิดพอซ่อมแซมปรับปรุงแล้วก็มาเปิดร้านขายนี่มันยังไม่ยากจนเกินไปสำหรับเด็กอายุ12 ขวบนะครับเพราะว่าตอนที่ปกติเนี่ยตอนคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่เนี่ยผมจะเป็นคนที่ถูกแอสไซน์ว่าให้เฝ้าร้านแล้วผมก็จะมี
วัยรุ่น อืม
<laughs> อาจจะแบบเป็นคนไม่ค่อยได้ไปไหนก็เลยแบบว่าโดนบังคับว่าให้อยู่เฝ้าร้านแล้วก็เราก็เห็นการซื้อการขายของแล้วก็เห็นบางทีเราไม่ได้ไปไหนอยู่บ้านบางทีซัพพลายเออร์เอาของมาเสนอคุณพ่อก็เราก็เห็นแล้วซัพพลายเออร์ก็รู้จักเราดี
ซึมซับเรื่องการขายมา
ทั้งซื้อทั้งขายก็เลยทำให้พอมีปัญหาผมก็พอจะสานต่อธุรกิจนี้ไปได้ครับ
อืม อืมอืมอืมแล้วเห็นบอกว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่เริ่มแนะนำหรือว่าเริ่มจูงใจพี่ชายแล้วว่า
ครับ ครับผม
เราอยู่อย่างนี้เนี่ยมันก็เหนื่อยแบบนี้แหละเราหาทางลัดกันดีกว่าตอนนั้นนี่คือ
ใช่
มีความรู้อะไรเพิ่มขึ้นมา
คือตอนนั้นผมสังเกตดูว่า <coughs> หนึ่งเนี่ย ลูกค้าสมัยก่อนตรงแถวย่านที่ผมอยู่จะมีลูกค้าต่างชาติไม่ว่าเป็นพวกรัสเซียพวกตะวันออกกลางเนี่ยมาซื้อสินค้าจากบ้านเราแถวบ้านผมแล้วก็เอาไปขายตอนหลังก็หายไปแล้วก็
ค่ะ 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 อืม
พอสอบถามดูก็ได้ความว่าตอนหลังเขาไปซื้อที่เมืองจีนถูกกว่าอันนี้เมื่อ10
อ่า
กว่าปีที่แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็เริ่มไม่ค่อยมาละตอนนี้ก็เหมือนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตรงแถวบ้านก็จะมีทำคอมเพล็กซ์ขึ้นมา
อืม
ผมก็บอกพี่ชายว่า อย่างนี้ไม่น่าธุรกิจที่เราทำอยู่เนี่ย เริ่มอนาคตจะแย่ละหนึ่งคือเปรียบเสมือนกับเค้กก้อนหนึ่งที่เคยใหญ่ขนาดนี้
อืม
จู่ๆมันก็หดลง หดลงก็เพราะว่าลูกค้าต่างชาติไม่มาใช่ไหมหดลงแล้วเดิมเนี่ยก็มีแต่พวกเราที่ถือมีดที่จะหั่นเค้กเนี่ยก็แค่กลุ่มนี้แหละแต่เดี๋ยวพอตึกนี้คอมเพล็กซ์นี้สร้างเสร็จปุ๊บเนี่ยจะมีคนถือมีดจะมาหั่นเค้กมากขึ้นอีกเค้กก็เล็กลงคนที่จะแบ่งปันเค้กเนี่ยก็จะมากขึ้นก็เหมือนชิ้นเค้กที่เราจะได้ก็จะเล็กลงเพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกพี่ชายว่าอย่างเงี้ยธุรกิจเหมือนตะวันตกดินแล้วนะแต่
อืม เออ
เรา
อืม
ควรจะหาอาชีพอื่นที่จะทำเพื่อจะสร้างผลตอบแทนให้กับหรือสร้างความมั่งคั่งกับเราได้ดีกว่าธุรกิจนี้
อืม
ผมบอกพี่ชายผมว่า คนเรามี 24 ชั่วโมงเท่ากันหมดเพียงแต่ว่าถ้าเราเอาเวลาไปทำในธุรกิจอะไรที่ให้ผลตอบแทนที่ดีกว่ามันจะดีกว่าไปทำธุรกิจที่ ถึงแม้จะเป็นธุรกิจที่คุณพ่อคุณแม่ทำไว้มาแต่เดิมแต่ว่าถ้าถึงจุดเวลามันจะต้องเปลี่ยนก็ควรจะเปลี่ยน
อืม อืม อืม
ตอนนั้นพี่ชายผมก็เป็นคนที่แบบ conservative เขาก็บอกว่า
อืม
อย่าเลยตอนนั้นมีตึกแถว2ห้องก็บอกว่า ก็ตอนนั้น compromise กันว่าพี่ชายบอกงั้นขายไปห้องหนึ่งเหลือห้องหนึ่งผมบอกว่าค่าเท่ากันเพราะว่าขายไปห้องหนึ่งเราก็ยังใช้เวลาเปิดร้านผมเปิดร้าน
ค่ะ
7:30 ปิดร้าน 6 โมง ปีหนึ่ง365 วันผมหยุดแค่2วันคือวันปีใหม่กับวันสงกรานต์
อืม โอ้ค่ะ
คือปีหนึ่งทำงาน363วัน
ค่ะ
แล้วก็เปิดร้าน 7:30 ถึง 6 โมงเย็นผมชีวิตผมแทบไม่ไปไหนพอปิดร้านเสร็จผมก็ต้องไปเรียนกวดวิชาเพื่อจะไปสอบเทียบ
โอ้
แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เพื่อจะต่อ การศึกษาที่ปริญญาตรีปริญญาโทต่อไปอีกอะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นพี่ชายบอกว่าขายไปคูหาหนึ่งก็ไม่มีผลเลยชีวิตก็ไม่ได้เปลี่ยนก็ยังต้องมาเปิดร้าน7
ก็ค่าเท่าเดิม ชีวิตก็ไม่เปลี่ยน
โมงเลิก6 โมงเย็นแล้วก็ไปเรียนเหมือนเดิม
ใช่ แล้วผมก็เห็นแถวบ้านอาเจกกระแปะที่แบบว่าเขาอายุมากแล้วก็ต้องเปิดร้านขายอย่างนั้นแล้วก็เราก็มองตัวเองว่าอนาคตเราจะต้องเป็นอย่างนี้เหรอชีวิตเราจะไม่
อ่า อืมอืมอืม
ชีวิตคนเราก็จะว่ายาวก็ยาวจะว่าสั้นก็สั้น
อืม
แล้วก็ต้องการชีวิตที่มีคุณภาพมีคุณภาพชีวิตที่ดีมากกว่านี้
อืม
ก็คุยกันจนกล่อมเนี่ยตอนแรกพี่ชายก็ไม่ยอมผมบอกว่าถ้าไม่ยอมนี่ผมไม่ทำแล้วนะ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ต้องเปิดร้านแล้วก็ปิดร้านพี่ชายนี่กว่าเขาไปพักอยู่ข้างนอกกว่าจะมาก็9 โมง 10 โมงตอนเย็น 4-5 โมงเขาก็ไปละ
งั้นยื่นคำขาดเลย
ผมก็ยื่นคำขาดผมรู้ว่าถ้าผมยื่นคำขาดยังไงเขาต้องยอม
ก็ต้องยอมอ่าอ่า
ก็เลยในที่สุดก็เลยยอม
ค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นผมก็เริ่มลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็ได้ผลตอบแทนที่พอใช้ได้ก็เลย
คิดว่ามาถูกทางแล้ว
เปลี่ยนมาคิดว่ามาถูกทาง
ค่ะ
ครับ
ค่ะตอนที่ลงทุนในตลาดหุ้นครั้งแรกลงทุนเท่าไหร่พอร์ตใหญ่ไหมเปิดตัวยังอะไรยังไงสำหรับคนที่แบบไม่เคยเริ่มต้นเลยเนี่ย
ครับ
ตลาดหุ้นยังฟังดูน่ากลัวสำหรับคนที่ไม่มีความรู้เรื่องหุ้นเลยนะคะคุณกิ๊ด
ใช่ครับครับจริงๆแล้ว ผมพูดกับทุกคนเสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มีความเสี่ยง
ค่ะ
การลงทุนก็มีความเสี่ยงการที่คุณฝากธนาคารอย่างเดียวก็เป็นความเสี่ยงของคุณผมทำตัวอย่างตัวเงินสมมติเราเงินออมเงินสักปีละ100,000นะครับ
ค่ะ
30 ปี ถ้าคุณเอาเงินออมถ้าคุณเอาเงินออมไปฝากธนาคาร 30 ปีเนี่ยไอ้เงินก้อนนี้ปีละแสนเนี่ยจะกลายเป็นเงิน4,800,000
ค่ะ
กว่าบาท
ค่ะ
หลายท่านที่กำลังชมอยู่ตอนนี้ก็กำลังคิดว่าโอ๊ยถ้าอย่างนั้นฉันออมแค่ปีละแสน30 ปีฉันมีเป็นเศรษฐีเงินล้านแล้ว
อืม
ผมบอกเลยว่าไอ้4,800,000 บาทเป็นเงินอีก30 ปีข้างหน้า
ค่ะ
ซึ่งมูลค่าของมันอาจจะเหลือมีมูลค่าปัจจุบันเนี่ยไม่กี่แสนบาทหรอก
ค่ะ
ลองคิดง่ายๆว่าสมัยก่อนเราทานข้าวแกงเอาสัก30 ปีที่แล้วลองถามคุณพ่อคุณแม่ดูซิว่าข้าวแกงจานเท่าไหร่อาจจะจานละ7 บาท8 บาท
อืม
สมัยนี้จานละ35ละเพราะฉะนั้นถ้า30
ค่ะ
ปีข้างหน้าถ้าอัตราเงินเฟ้อคล้ายๆกันก็หมายถึงว่าข้าวแกงที่30 ปีที่ผ่านมาขึ้นมา7 เท่า
ค่ะ
ก็หมายถึงว่าราคาของข้าวแกงถึงอีก30 ปีข้างหน้าจะประมาณจาน200 บาท
เพราะฉะนั้นเก็บเงินเดือนละแสนไม่ได้
เพราะ ฉะนั้น4 ล้าน 4 ล้าน 8นี่ของคุณอย่านึกว่าเยอะจริงๆแล้วมันน้อยมากอาจจะมูลค่าเท่ากับไม่กี่แสนบาทในปัจจุบัน
อืม ค่ะ
คุณไม่สบายทีหนึ่งบางทีก็ไม่พอแล้วไม่พอจ่ายค่ายารักษาโรคละ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ดีที่สุดก็คือว่าเรียนรู้เรื่องการออมการนำเงินออมไปลงทุนให้ได้ผลตอบแทนที่ดีกว่า
อืม ค่ะ
อย่างผมอย่างหนังสือเล่มที่2ที่เขียนว่าออมจากน้อยเป็นร้อยล้านเนี่ย
ค่ะ
ผมทำตารางไว้จะเห็นเลยว่า
อันนี้เล่มที่สองที่คุณกิตถือติดมาด้วยนะคะออมจากน้อยเป็นร้อยล้านนะคะ
ครับ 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 เป็นร้อยล้านครับ เล่มนี้ผมทำตารางไว้8ตารางให้เห็นเปรียบเทียบเลยว่าถ้าคุณเอาเงินออมปีละแสนเหมือนกันแต่ถ้าคุณเอาเงินออมเนี่ยไปลงทุนแล้วได้ผลตอบแทนสัก10
อืม
กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อปีภายใน30 ปีเนี่ยเงินก้อนนี้กลายเป็น90 กว่าล้านบาท
อืม
ทั้งที่คุณออมปีละแสนเหมือนกัน
ค่ะ
เวลาระยะเวลา30 ปีเท่ากัน
ค่ะ
ถ้าคุณฝากธนาคารคุณได้เงินแค่4 ล้าน 8 แต่ถ้าคุณเอาเงินออมไปลงทุนแล้วได้ผลตอบแทนนะ10
ค่ะ
กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ย
ค่ะ
คุณเงินก้อนนี้กลายเป็น90 ล้าน
ค่ะ
ไอ้90 ล้านเนี่ยโอเคผมมั่นใจแล้ว90 ล้านเนี่ยสามารถจะดูแลชีวิตของคุณและก็ครอบครัวของคุณให้อยู่อย่างสุขสบาย
ค่ะ ค่ะในอัตราเงินเฟ้ออีก30ปีข้างหน้า
ฮะครับผม
ไม่ว่าอาหารจะแพงขึ้นเติมน้ำมันแพงขึ้นค่าครองชีพอะไรต่างๆผักผลไม้ก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งแพงขึ้นเท่าไหร่แต่ว่าเงินที่ออมไว้ตั้งแต่วันนี้ผ่านการลงทุนที่ถูกต้องมันก็จะส่งผลให้เราเข้าใกล้คำว่าอิสระทางการเงินมากขึ้น
ฮะ ครับผม ครับ ฮะ ครับผม
แหมฟังแบบนี้ชักน่าตื่นเต้นแล้วนะคะพักกันครู่เดียวช่วงหน้าเตรียมมาฟังเคล็ดลับความสำเร็จต่อเลยค่ะ
เลยชอบเมียเศรษฐีเพลเกอร์คนนี้เหรอตราบใดที่เขายังไม่ได้หย่าเขายังเป็นเมียของคนอื่นอยู่ดี
พวกเขาจะทำเช่นไรกับปัญหารักครั้งนี้
ให้คุณรู้ฉันทำผิดต่อเขาไม่ได้หรอก
ขอรับปากคุณ ผมจะหาวิธีจัดการ
ศึกชิงมรดกราชาเป๋าฮื้อทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 22:30 น.ทางช่อง3 Family ช่อง 13
ข่าวดีข่าวสร้างสรรค์เพื่อสถาบันครอบครัว Family News เวลา 7 นาฬิกาทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ปลุกสมองให้ตื่นกับ Good Morning Family News เที่ยงวันพบข่าวสารทันสมัยที่มาพร้อมกับความรู้ภาษาอังกฤษใน Midday Delivery ส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์พบกับ Weekend Delivery เวลา 17 นาฬิการอบรู้รอบวันทันข่าวกับ Family News Today
กลับเข้ามาช่วงที่ 2 ของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งนะคะ เรายังคงถอดรหัสความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวย อย่างรวดเร็วด้วยวิธีที่ถูกต้องนะคะ กับคุณ Kitichai Taechangamlert หรือว่าคุณกิตต้องย้ำว่าอย่างรวดเร็วด้วยวิธีที่ถูกต้อง
ครับผม
เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยก็สุ่มเสี่ยงจะหาเงินยังไงดีอะไรต่างๆนะคะวิธีของคุณกิตที่บอกว่าจาก1ล้านเป็น500ล้านเนี่ยมันทำยังไงเหรอคะ
เริ่มต้นจากจริงๆผมจากการลงทุนใน หุ้นกับอสังหา2อย่างนะครับ
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างประสบการณ์ในการลงทุนที่สร้างผลตอบแทนและผลสำเร็จให้ผมที่อย่างเยี่ยมยอดเลยก็คือเมื่อ8 ปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ผมซื้อหุ้นบริษัทหนึ่งคือบริษัทไทยพาณิชย์ประกันชีวิตนะครับ
ค่ะ
แต่ชื่อในสมัยนั้นคือไทยพาณิชย์นิวยอร์กไลฟ์ประกันชีวิตผมซื้อที่ราคาหุ้นละ70 บาท
อืม
ตอนนั้นผมใช้เงิน10 กว่าล้านบาทได้หุ้นตัวนี้มาประมาณ 270,000 กว่าหุ้น
อืม
คุณหญิงลองทายดูสิครับว่าปีที่แล้วหุ้นราคา70 บาท ในเวลา7 ปีกว่าๆที่ผ่านไปนี้ราคาขึ้นมาเท่าไหร่ครับ
โอ
จาก 70 บาท
้ จาก70 บาทขึ้นมาล่าสุดเท่าไหร่คะปีที่
ครับ อย่างปีที่แล้วเนี่ยขึ้นไปสูงสุดคุณหญิงคิดว่าน่าจะขึ้นมาสักเท่าไหร่ครับ
200อ่ะ
หลายคนจะทาย 200-300 ส่วนใหญ่
ค่ะ
ขึ้นมา 1,210 บาทครับ
1,210 บาท
จากราคา 70 บาทที่ผมซื้อ
เราเลือกยังไงอะคะ
คือตอนที่ผมเลือกเนี่ยตอนนั้นจริง
มันมีหุ้นทุกตัวที่เป็นอย่างนั้นเหรอคะ
ๆมีน้อยตัว
มันคงต้องมีสูตรสำเร็จแล้วก็ต้องมองหาหุ้นที่ถูกต้องหรือเปล่าคะ
ใช่ ครับจริงๆจากการลงทุนซื้อหนังสือพิมพ์ฉบับละ10ประมาณ15 บาทเองผมอ่านหนังสือพิมพ์ธุรกิจฉบับหนึ่ง
ตามทุกวัน
ผมอ่านปกติเนี่ยงานผมก็คือการอ่านข้อมูลข่าวสารจากหนังสือพิมพ์บ้างจากในเว็บไซต์อะไรอย่างนี้บ้างนะครับ
ค่ะ
ก็วันนั้นพอดีอ่านเจอบทสัมภาษณ์ของนายกสมาคมประกันชีวิตไทย
ค่ะ
ท่านบอกว่าคนไทยเมื่ออันนี้คือเมื่อ8 ปีที่แล้ว
เมื่อ 8 ปีที่แล้วนะคะคุณผู้ชม
บอกว่าปัจจุบันเนี่ยคนไทยเนี่ยทำประกันชีวิตประมาณ 17% กว่าๆกับ 18% เท่านั้นเองผมก็เลยคิดว่าเว้ยทำไมคนไทยทำประกันชีวิตน้อยอย่างนั้น
อืม ค่ะ
ผมเลยอยากรู้ว่าคนในเอเชียเนี่ยส่วนใหญ่เขาหลายประเทศนี่เขาทำประกันชีวิตกันเท่าไหร่ ผมไป search ดูบอกว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยทำประกันชีวิตตั้ง100 กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
ที่100 กว่าเปอร์เซ็นต์เพราะว่าคนญี่ปุ่นบางคนเนี่ยเขาทำประกันชีวิตมากกว่า1กรมธรรม์กลายเป็น100
อืม
กว่าเปอร์เซ็นต์ขณะคนไทยเราเนี่ยรวมๆแล้วแค่ 17% กว่าๆผมเลยคิดว่าถ้างั้นอีกสัก15
อืม
ปีถ้าคนไทยเนี่ยมีรายได้เท่าคนญี่ปุ่น
อืม
โดยที่สมมติว่ารายได้ของคนญี่ปุ่น freeze ไว้เลยอีก15 ปีอยู่แค่ไหนแค่นั้นคนไทยอีก 15ปีผ่านไปเราตามทันเนี่ย
อืมอืม แล้วเราตามทัน
อีก15 ปีถ้าคนไทยมีรายได้เท่าคนญี่ปุ่นเนี่ยโอกาสที่คนไทยจะทำการชีวิตเนี่ยให้ใกล้ๆเคียงกับคนญี่ปุ่นก็น่าจะมีถ้าคนเรามีรายได้ใกล้เคียงกันแล้วเนี่ย นิสัยใจคอความคิดความอ่านแล้วก็เป็นคนเอเชียเหมือนกันเนี่ยก็คงไม่แตกต่างกันนักเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะทำประกันชีวิตเกือบ
อืม
100% เนี่ยมีก็หมายถึงว่าถ้าจาก 17% กลายเป็น 100% เนี่ยหมายว่าขึ้นมาอีกประมาณ6 เท่าเลย
ค่ะ
6 เท่านี่โหเยอะมากนะครับภายในเวลาแค่15 ปีผมถือว่าเป็นธุรกิจที่น่าสนใจและผมไป
มีอนาคต
search ย้อนหลังดูว่าการเบี้ยผู้เบี้ยรับประกันชีวิตของที่ผ่านมาของประเทศไทยเนี่ยมีการเติบโตอย่างไรปรากฏว่าเติบโตประมาณ 15-25% ต่อปีมาตลอด
ค่ะ
คือเติบโตประมาณ 4-5 เท่าของ GDP ของประเทศเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคำว่า GDP ก็หมายถึงว่าเป็นค่าเฉลี่ยรวมของสินค้าและบริการที่ผลิตในประเทศ
ค่ะ
อันนี้เขาได้ประมาณ 4 เท่าของ GDP ก็แสดงว่าเป็นธุรกิจที่เด่นน่าสนใจ
อืม
และผมมองว่าอนาคตในระยะยาวก็ยังต้องดีอีกเพราะว่าหนึ่งจากฐานอายุของคนไทยที่อายุมากขึ้นเพราะฉะนั้นคนก็เริ่มต้องเริ่มวางแผนชีวิต
ค่ะ เริ่มดูแลตัวเองวางแผนชีวิตมีหลักประกันว่าเจ็บป่วยจะเป็นยังไงเกิดเป็นอะไรไปก่อนวัยอันควรจะทำอะไรไม่ให้คนข้างหลังอะไรแบบนี้
อ่า อ่า ครับ ใช่ ข้างหลังเพราะฉะนั้นก็เลยธุรกิจประกันชีวิต
ก็เลยอ่านขาดว่าธุรกิจประกันชีวิตจะโต
น่าจะดีจะโต
อันนี้หมายถึง8 ปีที่แล้ววันนี้ยังโตอยู่ไหม
8 ปีที่แล้ว ก็ยังโตอยู่ฮะปัจจุบันก็ยังโตอยู่ปัจจุบันเนี่ยคนไทยประกันชีวิตประมาณ 33% ก็โตจาก 17% กว่าๆก็เกือบ
ค่ะ โอ้
100% จาก
ค่ะ
7-8 ปีที่ผ่านมา
ค่ะแปลว่าคุณกิ๊ฟเนี่ยประสบความสำเร็จจากการที่วิเคราะห์หลักทรัพย์ที่ถูกต้องแล้วก็วิเคราะห์ความมีอนาคตของหลักทรัพย์นั้นๆแล้วก็เผอิญว่าวิเคราะห์ถูกซะด้วยก็เลยได้ถูกไหมคะดังนั้นมีอะไรที่อยากจะบอกคนที่เริ่มวิเคราะห์เริ่มจะซื้อหุ้นตัวแรก
ครับผม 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 ครับผมถูกครับ จริงๆแล้วคือผมคุณจะต้องวิเคราะห์ก่อนว่าอย่างณสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ธุรกิจอะไรที่เป็นธุรกิจที่เป็นดาวเด่นเมื่อเทียบกับอุตสาหกรรมอื่นเพราะฉะนั้นคุณก็
ค่ะ อืม
เจาะโฟกัสไปที่ธุรกิจนั้น
สมมุติชอบธุรกิจอาหารก็ว่าไป
แล้วธุรกิจอาหารคุณก็ไปดูสิว่าในตลาดทรัพย์มีธุรกิจอาหารอะไรบ้าง
ค่ะ
แล้วก็พยายามเอาเจ้าที่เป็นสักเป็น Market Leader ผู้นำของตลาดอันดับ 1อันดับ2อะไรพวกนี้
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็เอางบการเงินเข้ามาดูแล้วก็ดูซิแล้วก็เราก็อ่านพวกรายงานประจำปีของบริษัทเพื่อจะวิเคราะห์ดูว่าปัจจุบันเขาทำอะไรอนาคตเขาจะทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไล่ย้อนหลังไปสัก4-5 ปีก็พอ
จริงๆระยะหลังสัก2 ปี 2-3ปีก็พอละ
2-3 ปีก็พอค่ะ
แล้วเราก็เอางบแบ่งงบการเงินเนี่ยก็ไล่ย้อนหลังไปดู 2-3 ปีด้วยเพื่อทำ
ค่ะ
projection ว่าอนาคตเนี่ยตัวบริษัทเขาน่าจะมีกำไรเป็นยังไงบ้าง
อืม
แล้วก็เทียบกับตัวคอยติดตามบทสัมภาษณ์ของเจ้าของกิจการผู้บริหารกิจการว่าเขามีโครงการจะทำอะไรบ้างอย่างเงี้ย
ดูนโยบายเขาตามข่าวเหมือนเขาบอกเล่นหุ้นเหมือนเลี้ยงลูก
ครับผม ฮะ
<laughs> ต้องคอยประคบประหงมคอยดูแล
ใช่ครับ ใช่ครับ คอยดูแลตลอด
ออกผิดทิศทางอะไรต่างๆก็ต้องปรับกันนิดนึงอะไรต่างๆแบบนี้
ใช่ครับผม
แล้วสมมุติว่าคนที่ไม่ได้มีความรู้หรือว่าฟังมาถึงขั้นนี้แล้วก็ยังกลัวหุ้นอยู่ดีเราจะลงทุนหรือเราจะออมยังไงที่ทำให้ลดความเสี่ยงเหล่านี้คะบางคนแนะนำเนี่ยก็ผ่านรายการไปยังคุณผู้ชมเนี่ยบอกว่าเอาล่ะถ้าไม่กล้าเล่นหุ้นโดยตรงกับมือตัวเองก็ผ่านกองทุนหรืออะไรต่างๆนี่ก็ได้แบบนี้ก็ยังดีกว่าเก็บเงินไว้เฉยๆถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับเพราะในหนังสือเล่มที่2ของผมนี่ผมก็มีแนะนำว่าสำหรับหลายคนที่แบบทำงานประจำเนี่ยผมยังสนับสนุนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาควรจะเอาเวลาเนี่ยไปใส่ใจกับหน้าที่การงานเพื่อจะให้มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนั่นหมายถึงว่าตำแหน่งหน้าที่การงานที่จะก้าวหน้า
ค่ะ อืม
นั่นต่อมาถึงก็คือว่าจะมีเงินเดือนที่สูงขึ้นหรือรายได้ที่สูงขึ้นเพราะฉะนั้นก็จะมีเงินออมที่มากขึ้นและนำเงินออมเนี่ยไปซื้อกองทุนที่มีผู้บริหารมืออาชีพเขาเป็นคนบริหารน่าจะดีกว่าแล้วก็จะมีเว็บไซต์หนึ่งที่เป็นเว็บไซต์ที่เปรียบเทียบผลประกอบการของแต่ละกองทุน
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ซึ่งกองทุนในแต่ละประเภทก็อย่างเช่นกองทุน LTF RMF กองทุนตราสารหนี้กองทุนอสังหาริมทรัพย์เขาจะจัด เป็น ลำดับความสามารถของแต่ละกองทุนว่าใครมีผลประกอบการดีเด่นกว่าใครแล้วก็เอาประมาณสัก
ค่ะ ก็ดูสักห้าเอา top 5อ่ะห้าอันดับที่อยู่บนตารางอันนี้น่าเชื่อถือถ้าเราไม่มีเวลาทำการบ้านเขาจัดอันดับไว้ให้แล้วอันนี้ก็เป็นการบ้านทางอ้อม
3-4อันดับแรกว่าอันไหนอันไหนน่า ใช่ ใช่ ครับ ใช่ครับแล้ว ถูกครับแล้วนี่เรานอกจากว่าจัดอันดับนี้เราเทียบเปรียบเทียบแบบ1ปี3ปี5ปีนี่สามารถเปรียบเทียบได้อีกแล้วก็ดูว่าทุกที่มันไม่ว่า1ปี3ปี5ปีเขาอยู่อันดับต้นๆเนี่ย
อ่า ค่ะ ค่ะ
คัดไปคัดมาก็จะเหลือประมาณสัก2กองทุนฮะแล้วก็เราก็เลือกเอา1ใน2กองทุนนั้นลงทุนหรือจะซื้อ2กองทุนก็ได้
อืม ค่ะ
เป็นการเฉลี่ยไปเป็นการแบบเฉลี่ยความเสี่ยงไปด้วย
เฉลี่ยความเสี่ยง ค่ะ
นะครับ
แล้วก็วัดฝีมือกันว่าตกลงกองไหนให้ผลตอบแทนเรามากกว่าอันนี้ก็สำหรับคนที่ไม่อยากจะลงทุนในหุ้นด้วยตัวของท่านเองเพราะอาจจะทำงานประจำอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะทีนี้จาก1ล้านที่บอกตอนแรกเป็น500ล้านนี่ใช้เวลากี่ปี
ใช่ครับ ครับ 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 จริงๆแล้วตั้งแต่ตอน1 ล้านนี่ตอนที่คุณพ่อคุณแม่เสียแล้วมีเงินตอนนั้นแบบเงินประกันอะไรทุกอย่างแล้วออกมาแล้วพอเคลียร์หนี้กับพวกเจ้าหนี้ทั้งหลายแล้วก็เหลือเงินประมาณ
ก้นถุงอ่ะก้นถุง
เงินก็ถุงประมาณล้านหนึ่งตั้งแต่12ขวบมาถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณ30ปีที่ผม ต่อยอดจาก1ล้านมาเป็นขนาดนี้
ขนาดนี้นี่แค่ไหนจริงๆตอนนี้มันเกิน500ล้านแล้วตอนเขียนหนังสือนี่ตอนไหน
นะ
<laughs> ตอนเขียนหนังสือนี่ตอนไหน
2ปี 2ปีที่แล้วฮะ
2 ปีที่แล้ว2 ปีที่แล้ว500ล้าน
ใช่ครับ ครับผม
ป่านนี้ก็เงินก็เติบโตก็งอกเงยไปถ้าลงทุนที่ถูกต้องแล้วก็ลงไปเรื่อยๆถูกไหมคะ
ครับผม ครับผม ใช่ครับ
ค่ะไม่เพียงเท่านี้นะคะคุณกิ๊กยังจะมีเคล็ดลับมาบอกอีกในช่วงหน้าพักกันสักครู่แล้วกลับมาฟังต่อค่ะ
Midday Delivery.
รอบรู้ข่าว
Elections unlikely before 2016.
รอบรู้ภาษาอังกฤษ
โอ้ยอันนั้นไม่ฮะอันนั้น
Nothing
Past simple past apple past pineapple
ไม่ใช่ แต่ถ้าเรารักคนอื่นให้เป็นนักเขียนหรือว่า a writer นั่นเอง รอบรู้ความคิดชาวต่างชาติ
Family in Mexico is similar in Asia.
They are rude.
อย่างแรก rude.
ติดตาม Midday Delivery เที่ยงตรงทางช่อง 3 Family ช่อง 13
กลับมาช่วงสุดท้ายถอดรหัสความมั่งคั่งร่ำรวยจากคุณกิ๊กนะคะ Kitichai Taechangamlert จาก100ล้านบาทมาเป็น500ล้านก็ไม่ใช่ปุบปับนะคะแล้วก็ผ่านเส้นทางการเรียนรู้การปรับตัวแล้วก็พัฒนาวิธีหรือกลยุทธ์ในการลงทุนมาโดยตลอดเหมือนกันถึงได้ประสบความสำเร็จตอนนี้คิดว่าตัวเองอยู่ในจุดที่พอใจแล้วหรือยังคะ
จริงๆแล้วก็อยู่ในระดับที่พอใจนะครับแต่ว่า ก็ยังอยากจะ สร้างความพอใจให้มากขึ้นไปอาจจะแบบว่าคือเป็นธรรมชาติของคนคือว่าไม่ว่าจะประสบความสำเร็จระดับไหนก็ตามก็ยังอยากจะมอง step ต่อไปเพราะผมคิดว่าถ้าเราคนเราเมื่อไหร่เราหยุดความฝันหรือหยุดเป้าหมายเนี่ยมันก็จะทำให้ชีวิตน่าเบื่อเพราะฉะนั้นผมคิดว่าคนเราควรจะต้องไต่บันไดขึ้นไปเรื่อยๆจนเมื่อไหร่จนถึงจุดหนึ่งเรารู้สึกเหนื่อยแล้วเราค่อยพัก
เราก็มอง step ต่อไปเสมอ ค่ะ ตอนนี้ยังไม่เหนื่อย
แต่ตอนนี้เรายังไม่เหนื่อยแล้วก็เราก็ควรจะเดินไต่บันไดขึ้นไปเรื่อยๆก่อน
ค่ะตอนนี้คุณคิดอายุเท่าไหร่คะประธานโทษ
40 กว่าแล้วครับผม
อายุ40กว่าถือว่าหยุดทำงานได้แล้วใช่ไหม
จริงๆแล้วถ้าผมจะไม่ทำงานณปัจจุบันนี้เงินที่มีอยู่นี่ก็พอจะเลี้ยงตัวเองได้ เพียงพอเหลือเฟือแล้วฮะ
ไปตลอดชีวิต
ใช่ครับแต่ผมคิดว่าด้วยวัยขนาดนี้ถ้าไม่ทำงานเนี่ยชีวิตคงน่าเบื่อมากครับ
คงเซ็งแย่ตื่นเช้ามาโอ้จะใช้เงินทำอะไรดี
ใช่ครับ ครับ
<laughs> ไม่ท้าทายเลยแล้วก็ไม่มีคุณค่าอะไรเลยด้วยนะ
ครับ ครับ รู้สึกชีวิตจะไม่มีคุณค่า
ค่ะค่ะตอนนี้ไลฟ์สไตล์เป็นยังไงคะนอกจากเขียนหนังสือเห็นเดินสายบรรยายมีรายการโทรทัศน์มีคอลัมน์อะไรต่างๆด้วยมีคนมาปรึกษาเรื่องการลงทุนเยอะเลยเนี่ยนะคะเป้าหมายอยากจะทำอะไรอีก
ก็สำคัญ ครับผม ครับผม ผมอยากจะให้ความรู้กับคนทั่วไปเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย mindset ของคนส่วนใหญ่เนี่ย เรื่องการออมเนี่ยผิดหมดเลย
ยังสอบตกอยู่
ใช่ครับเพราะผมอย่างผมสอบถามคนที่รู้จักเนี่ย10 คนถามว่าเวลาคุณมีรายได้เข้ามาเนี่ยคุณทำยังไงกับรายได้ที่คุณเข้ามาทุกคน9 คนใน10 คนจะบอกว่าก็จะ
ถ้าเหลือค่อยไปเก็บ
พยายามใช้ อย่างประหยัดและเหลือก็จะออม
ค่ะ
ผมก็บอกว่าถ้าคุณคิดอย่างเงี้ยเริ่มต้นคุณก็ผิดละเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยโฆษณาเนี่ยโยยุจะล้วงเงินในกระเป๋าคุณอยู่ตลอดเวลาบางทีเงินในกระเป๋าคุณเขาล้วงไปหมดแล้วเขายังไปเอาล้วงเงินในอนาคตของคุณมาอีกมาไป
ค่ะ รูดบัตรเครดิต
รูดบัตรเครดิตเอาเงินอนาคตของคุณมาใช้อีก
สินเชื่อค่ะ
ไปทัวร์ญี่ปุ่นเงินผ่อนซื้อเครื่องสำอางเงินผ่อนก็มีผมยังงงมาก คนเราจะติดสวยอะไรขนาดนั้นโอ้นั่นสิครับเพราะฉะนั้นผมถึงว่าถ้าคุณคิดอย่างเงี้ย
จะสวยยังจะต้องผ่อน
mindset คุณผิดละคุณต้องเริ่มเปลี่ยน
ค่ะ
mindset ก่อนว่าพอคุณมีรายได้เข้ามาคุณต้องการออมไว้ก่อนที่เหลือคุณก็ค่อยใช้และผมแนะนำว่าไม่ว่าคุณจะมีรายได้เท่าไหร่ก็ตามคุณควรจะออมไม่ต่ำกว่า 20% ของรายได้ของคุณอันนี้หมายถึงว่าถ้าฐานรายได้คุณต่ำถ้ารายได้คุณสูงเนี่ยคุณควรจะออมมากขึ้นเรื่อยๆเปอร์เซ็นต์ที่คุณจะออมใช่อย่างผมเนี่ยผมออม 90
30-40% เพราะไม่เดือดร้อน เอา
ใช้10
ออม90เพราะว่าคุณมีหลักอย่างนี้แล้วไงค่ะ
ครับผม ถึงบอกว่าพอเมื่อไหร่ถ้าคุณมีรายได้มากขึ้นคุณเปอร์เซ็นต์ที่การออมต้องเพิ่มสัดส่วนการออมเรื่อยๆแต่ขั้นต่ำคุณต้องบอกตัวเองว่าฉันจะออมไม่ต่ำกว่า
เพิ่มสัดส่วนออม
20% เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าคุณออมไม่ต่ำกว่า 20% ปัจจุบันเนี่ยคุณเงินเดือน 15,000 20,000 เนี่ยถ้าคุณออมสัก 20% ถ้าเงินเดือน 20,000 ก็ออมได้ปีละ 8,000 บาทปีนี้ก็เกือบแสนละอาทิตย์ต่างถ้าคุณประหยัดนิดนึงคุณได้ปีละแสนหนึ่งก็ไปเข้าสู่ในหนังสือเล่มที่2ที่ผมบอกว่าคุณออมแค่ปีละแสน
ค่ะ
30 ปีคุณก็เป็นเศรษฐี100 ล้านละ
อืม
โดยที่แบบคุณไม่ต้องมานั่งเสียเวลามานั่งวิเคราะห์หุ้นด้วยซ้ำแค่ซื้อกองทุนแค่นั้นเอง
ค่ะ
กองทุนก็ผมก็มีในเว็บมีหนังสือก็บอกเว็บไซต์แล้วว่าคุณเข้าไปในเว็บไซต์นี้คุณไปดูเลือกดูกองทุนไหนที่เหมาะสม
ค่ะ
แล้วผมนอกจากนั้นผมยังบอกว่าจริงๆแล้วในแต่ละช่วงวัย สัดส่วนของกองทุนที่คุณจะลงทุนในประเภทแต่ละประเภทต้องไม่เท่ากันด้วยซ้ำเพราะว่าพอคุณอายุน้อยๆเนี่ยคุณสามารถรับความเสี่ยงได้มากเพราะคุณลงทุนผิด
อืม ล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ได
คุณลุกขึ้นมาได้เพราะคุณมีเวลาแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้อีกตั้งสุดคุณจบมาอายุ22ทำงาน
้ ค่ะ ค่ะ
คุณเวลาอีกตั้ง30กว่าปีที่คุณจะแก้ไขได้แต่ถ้าคุณอายุ50กว่าเนี่ยคุณผิดไม่ได้ละคุณผิดนั้นเงินคุณที่สะสมมาชั่วชีวิตเนี่ยหมดไปคุณเหลือเวลาทำงานอีกไม่กี่ปีเพราะฉะนั้นสัดส่วนสินทรัพย์ที่คุณจะลงทุนก็แตกต่างกันละ
ค่ะ ค่ะ
คุณอาจจะลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงน้อยลงหน่อย
อืม
ผมจะทำช่วงแต่ละช่วงอายุเลยว่าช่วงอายุเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยคุณควรจะลงทุนสินทรัพย์อะไรบ้าง
อืม
ในสัดส่วนเท่าไหร่
เป็นคัมภีร์เลยนะ
เป็นคัมภีร์หมายว่าเหมือนหนังสือเล่มนี้ก็เหมือนกับเป็นข้าวกะเพราไก่สั่งแบบเอามาเสิร์ฟที่หน้าที่คุณแค่ทานอย่างเดียวทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เป็นข้าวกะเพราไก่
ฮะ
ค่ะน่าสนใจมากๆนะคะวันนี้เอาเล่มไหนมาแจกคะ
เอาเล่มจาก1 ล้านเป็น500 ล้านผมทำอย่างไรครับ
วันนี้คุณกิ๊ดอะไรนะเอา เล่มนี้มาแจกนะคะ
ครับผม
วันนี้นะคะคุณกิ๊ดมีของมีหนังสือซึ่งอันนี้ก็เป็นคัมภีร์เหมือนกันนะคะก็เป็นเล่มที่สร้างชื่อเสียงนะคะเพราะว่าติดอันดับหนังสือขายดีมาเป็นระยะเวลานานมากแล้วก็จนถึงวันนี้เนี่ยก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะคะจากสำนักพิมพ์
ครับ ครับผม ครับ
Stock Tomorrow จาก1ล้านเป็น500ล้านผมทำอย่างไรนะคะวันนี้ ทางสำนักพิมพ์กับคุณกิ๊ตนะคะนำมาให้สำหรับท่านผู้ชมที่โพสต์เข้ามาในแฟนเพจ Lightning Talk ใน Facebook นะคะแล้วก็เขียนว่าท่านได้ความรู้หรือได้ข้อคิดแรงบันดาลใจอะไรจากคุณกิ๊ตในคืนนี้บ้างนะคะ5ท่านแรกเราจะส่งหนังสือให้ตามที่อยู่ที่ท่าน บอกมานะคะจัดส่งทางไปรษณีย์ที่ไหนก็เป็น5เล่ม แล้ว โอกาสหน้าคงขอถอดรหัสเท่านี้ไม่พออย่างแน่นอนเลยนะคะต้องเชิญคุณกิ๊ตมาเป็นระยะระยะแล้วก็มี
ครับผมครับ ครับด้วยความยินดีครับ
องค์ความรู้ใหม่ๆมีเคล็ดลับอะไรใหม่ๆก็มาแบ่งปันผ่านทางรายการนี้ได้เลยนะคะคุณกิ๊ต
ครับผมครับ
สุดท้ายค่ะนาทีสุดท้ายคุณกิ๊ตอยากจะสร้างแรงบันดาลใจกระตุ้นในเรื่องของการรักการออมเพื่อก้าวเข้าสู่ความมั่งคั่งอย่างรวดเร็วและก็สู่อิสรภาพทางการเงินยังไงคะ
ครับก็อยากให้แบบว่าเปลี่ยน mindset เรื่องการออมอย่างที่เมื่อกี้ผมพูดไปว่า
ค่ะ
มีรายได้เข้ามาให้การไม่ออมก่อนที่เหลือค่อยใช้แล้วก็คุณก็ เอาเงินที่ออมเนี่ยไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ในแต่ตามช่วงวัยอายุของคุณ
ค่ะ
แล้วก็ ตั้งใจทำงานแล้วก็ผมก็แนะนำเวลาผมไปพูดที่เขาเชิญไปพูดเนี่ยผมจะแนะนำให้ทุกคนว่าคุณควรจะเป็นคนรักการอ่านเพราะว่าการอ่านเนี่ยเป็นการเพิ่มความรู้ให้กับคุณเองเพราะฉะนั้นก็นอกจากจะเพิ่มความรู้เกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานของคุณถ้าคุณอ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนคุณก็ยังสามารถที่จะต่อยอดในการลงทุนนำเงินออมของคุณไปลงทุนเพราะอย่างที่ผมบอกว่าเงินออมปีละแสน30
ค่ะ อืม อืม
ปีถ้าคุณฝากธนาคารคุณได้ปีได้ครบ30 ปีคุณได้แค่4.8 ล้านแต่ถ้าคุณไปลงทุนได้ผลตอบแทน50 กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อปีคุณได้เงินประมาณ90กว่าล้านบาทจะเห็นว่า แตกต่างกันประมาณเกือบ20
หลายเท่า
เท่าเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
คุณยอมเสียสละเวลามาเรียนรู้เรื่องการลงทุนสักนิดหนึ่งเนี่ยนั่นหมายถึงว่าเมื่อตอนที่คุณอายุมากๆเนี่ยคุณมีความมั่งคั่งพอที่จะเลี้ยงดูทั้งตัวคุณและก็ครอบครัวของคุณให้อยู่อย่างสุขสบาย
ค่ะ
นะครับ
อย่าทำงานเพลินจนลืมคิดถึงเรื่องการออมการสร้างความมั่งคั่งนะคะบางคนบอกว่าโอ้โหหาเช้ากินค่ำเหน็ดเหนื่อยเหลือเกินหรือบางคนบอกว่าแค่ทำงานก็เครียดพออยู่แล้วยังต้องมาสอนเรื่องการออมอีกเหรอแต่ว่าจริงๆแล้วนี่คือทางลัดไปสู่ความสุขสบายในวัยเกษียณเพราะเมื่อถึงวันนั้นนะคะเจ็บป่วยไม่มีเงินรักษาทำยังไง
ครับผม ครับผม
งานก็อนาคตบางงานอาจจะเป็นขาลงก็ได้ในอนาคตในวันนี้ยังมั่งคั่งรุ่งเรืองนะคะแต่ว่าชีวิตของคุณกฤษเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นตัวอย่างได้ว่าตั้งแต่ชีวิตส่วนตัวธุรกิจของครอบครัวจนกระทั่งค้นหาทางออกแล้วก็หา
ครับผม
เส้นทางในการสร้างความร่ำรวยได้ด้วยตัวเองด้วยการลงทุนที่ถูกต้องชาญฉลาดแล้วก็เรียนรู้อยู่ตลอดเวลานี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างที่เป็นบทเรียนในเรื่องของการลงทุนที่มาแบ่งปันกันในคืนนี้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณกฤษมากนะคะมีโอกาสมาใหม่นะคะ
ด้วยความยินดีเลยครับ
คิดว่าวิชานี้ยังมีอีกเยอะเลยขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับผม ครับผมครับ
คุณ Kitichai Taechangamlert และดิฉันสายสวรรค์เขียนยิ่งลาไปก่อนนะคะหวังว่าคงจะสร้างแรงบันดาลใจพรุ่งนี้ลุกขึ้นมาหาวิธีการออมกันนะคะแล้วก็ออมก่อนใช้นี่คือสูตรสำเร็จที่ฟังดูเหมือนจะยากนะคะแต่ว่าต้องมีวินัยทำได้แน่นอนค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ